มาพี่มาดูครับ CB300 ติด Quick Shifter พี่ จัดไป นะเสร็จไปอีกหนึ่งคันพี่ นะครับ CB300 นะ Quickshifter Tayaka นะครับ นะครับเสร็จไปอีกหนึ่งคันครับวันนี้ นะครับร้าน Speed800 นะพี่นะ ครับ ครับสนใจสอบถามได้นะครับร้าน Speed800 อยู่นครปฐมนะพี่นะ ครับ ร้านอยู่นครปฐมนี่สนใจสอบถามได้ที่ 0616163261 พี่นะครับ ติดได้ทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะพี่นะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะพี่นะ ครับ 3,000 บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจสอบถามได้ครับผม โอ้โหเสร็จแล้ว
แล้วที่ก็พอ
เสร็จแล้วครับ ไม่มีหมาด้วย
เบียร์มันแน่นๆ
นะครับ สนใจตัวไหนสอบถามได้นะพี่นะร้าน Speed800 นะครับติดตั้ง Quickshifter Tayaka นะพี่นะ ครับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ